ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ธารธรรม แชนแนลในวันนี้จะพาทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ วิบากกรรมหายนะสิบประการของการโกหกพ่อแม่ การโกหกจะบาปมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับเจตนาและความร้ายแรงของการโกหกนั้นว่า ทำให้ผู้อื่นเสียหายมากไหม ถ้าไม่ได้ทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายจากการโกหกของเรา เป็นเพียงการแกล้งพูดเพื่อความสนุกสนานเฉยๆก็ถือเป็นเพียงมุสาวาทไม่นำไปสู่อบายภูมิ จากพุทธวจนะที่ว่าผู้กล่าวคำเท็จอยู่จะไม่ทำความผิดอื่นเป็นไม่มี โทษของการละเมิดศีลข้อที่สี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่ามุสาวาทที่บุคคลทำจนคุ้นเคย ย่อมเป็นเหตุให้เกิดในนรกวิบากคือเศษกรรมของการพูดปดหลอกลวง อย่างเบาที่สุดย่อมชักให้ผู้ทำซึ่งเป็นมนุษย์กลายเป็นคนถูกกล่าวตู่ด้วยความเท็จ จากคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจึงสามารถสรุปผลกรรมของการพูดโกหกหลอกลวงได้ว่าการพูดโกหกหลอกลวงโป้ปดบ่อยๆ จะทำให้บุคคลนั้นขาดความน่าเชื่อถือ แม้จะพูดความจริงผู้อื่นก็ยังรู้สึกเคลือบแคลงใจไม่อยากเชื่อ เพราะที่ผ่านมานั้น พูดอะไรชอบโกหกปิ้นปล้อน มากกว่านั้นจากที่เคยโกหกคนอื่นไปเรื่อย ก็จะกลายเป็นคนที่โกหกแม้กระทั่งตัวเอง เห็นไม่ดีเป็นดีเห็นผิดเป็นถูกและมองว่าการโกหกไม่ใช่เป็นเรื่องร้ายแรงอะไร ติดเป็นนิสัยชีวิตก็จะมืดมน นอกจากนี้ในทางพระพุทธศาสนา ยังเชื่ออีกว่า ผู้ที่ชาติที่แล้วเป็นคนชอบโกหกพูดเท็จ หาความจริงไม่ได้ เกิดมาชาตินี้ปากแหว่งเพดานโหว่ มีกลิ่นปาก เกิดโรคในปากและฟัน ปากและฟันผิดปกติ เป็นใบ้หูหนวกพูดไม่ชัดไม่มีใครให้ความเคารพเชื่อถือ ถูกตำหนิติเตียนและพบเห็นสิ่งไม่ดีอยู่เสมอ การเจรจาตกลงกับใคร มักถูกเลื่อนหรือไม่สำเร็จ ได้รับความรู้หรือความเชื่อผิดๆถูกโกหกปิดบังหลอกลวง ครูบาอาจารย์ท่านว่า กรรมข้อนี้เป็นกรรมอย่างง่ายที่สุด ที่เด็กๆชอบกระทำ เพราะธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนมีกลไกป้องกันตนเองอยู่เสมอ เด็กๆนั้นเมื่อถึงเวลาจวนตัว ก็สามารถโกหกได้ เพื่อปกป้องตนเอง ท่านผู้ฟังที่มีลูกที่โตพอจะรู้ความอยู่บ้าง ก็อาจสังเกตเห็นได้ เมื่อลูกทำความผิดใดๆแล้ว มักสร้างเหตุการณ์กลบเกลื่อน หนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุด ก็คือโกหกออกไปเพื่อป้องกันตัวเอง การโกหกเพื่อป้องกันตัวเอง แม้ว่าจะถือเป็นกลไก การป้องกันตัวเองตามธรรมชาติก็ตาม แต่หากพ่อแม่รู้ทันและจับได้ว่าลูกโกหก ก็คงว่ากล่าวตักเตือน เพราะไม่เช่นนั้นจะทำให้เขาติดเป็นนิสัย เริ่มแรกก็จะโกหกในสิ่งที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วไม่มีใครจับได้ หรือพ่อแม่จับได้แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจเอาความ ก็จะทำให้เขาได้ใจ จะทำการโกหกในสิ่งที่ร้ายแรงยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเด็กคนนั้นเติบโตขึ้นมาโดยการใช้การโกหก เป็นเครื่องมือเพื่อการเอาตัวรอด เขาก็จะสามารถก่อความวุ่นวายเดือดร้อนให้กับคนอื่นได้ และสามารถแผ่ขยายการกระทำไปในสังคม จนไปถึงระดับประเทศชาติ และเมื่อเชื่อว่าทำอะไรก็ได้ตามใจปรารถนาแล้ว จึงไม่มีความละอาย และเกรงกลัวต่อบาป ทำชั่วได้ทุกอย่าง ตั้งแต่การหาข้ออ้างทำลายชีวิตผู้อื่น ฉ้อโกงคอร์รัปชัน เบียดเบียนผู้อื่น และนำผู้อื่นไปสู่ความเสื่อม ก่อนที่คนเราจะกระทำความผิดในระดับที่ใหญ่ๆได้ ก็ล้วนเกิดจากการกระทำที่เล็กๆ เป็นการสั่งสมความชั่วร้ายเอาไว้ในกมลสันดาน พระพุทธเจ้าจึงระบุการห้ามพูดโกหก เป็นข้อห้ามพื้นฐานในความเป็นปกติของมนุษย์ เพราะมนุษย์ทุกคนย่อมต้องการความจริง ไม่ต่างจากการที่มนุษย์มีวิสัยรักชีวิต และรักหวงแหนในทรัพย์สินของตนเอง การโกหกนั้นเป็นเรื่องที่พ่อแม่ต้องสอนบุตร ให้เกรงกลัวกฎแห่งการโกหกพ่อแม่ให้ดี เพราะพ่อแม่ถือเป็นผู้มีพระคุณสูงสุดของมนุษย์ทุกๆคน การโกหกพ่อแม่ก็เท่ากับการพูดหลอกลวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพระคุณสูงสุดของตนเอง หากเป็นผู้ที่ไม่มีบุตร แต่ชอบโกหกพ่อแม่ มาในชาติปัจจุบันก็จะมีปากไม่สวย ฟันไม่สวย มีกลิ่นปาก มีปัญหาเรื่องปากเรื่องฟันอยู่ตลอดเวลา การใช้ชีวิตในสังคมก็จะมีแต่คนพูดจาหลอกลวงสารพัด ด่าว่าเสียหาย มีคนซุบซิบนินทาเรื่องของตนเอง มีคนคอยใส่ร้ายดูหมิ่น และส่อเสียดเราอยู่เสมอ ชอบผิดสัญญาต่อเรา และมีโอกาสที่เราจะหลงเชื่อคนอื่นได้ง่าย โดนหลอกได้ง่าย อีกทั้งยังไม่มีใครเชื่อฟังในคำพูด เป็นคนที่พูดอะไรแล้วมักจะถูกเมิน พูดจาติดติดขัดขัด พูดติดอ่าง นึกจะพูดอะไรก็จะพูดไม่ได้ดั่งใจ กรรมหนักที่กระทำต่อผู้มีพระคุณสูง และผู้มีพระคุณกับตนเองเหล่านี้ พระอริยสงฆ์เป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่ง ได้กล่าวถึงผลร้ายว่า บุคคลที่เป็นพระโสดาบันแล้ว ถ้าปรากฏว่ามีใครก็ตาม ที่ประมาทพลาดพลั้งหรือคะนองปาก ว่ากล่าวโกหกตำหนิติเตียน นินทาว่าร้าย ด่าบริพาท แม้จะเป็นบุคคลที่เป็นคฤหัสถ์ แต่มีคุณธรรมเทียบเท่ากับผู้ที่เป็นพระอริยสงฆ์ จะมีผลร้ายแรงมาก นอกจากนั้นในทางปฏิบัติธรรม ก็มีสิทธิ์ที่จะไปไม่ถึงมรรคผลนิพพาน แม้บุคคลผู้นั้นจะภาคเพียรปฏิบัติธรรมอย่างไร ก็ไม่สามารถบรรลุมรรคผลได้ เพราะกรรมหนักเหล่านี้คอยขวางทางอยู่ และจะเกิดหายนะอย่างร้ายแรงที่สุดสิบประการคือ หนึ่ง บุคคลผู้นั้นจะยังไม่บรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ สอง เสื่อมจากความที่บรรลุแล้ว ฌานสมาธิจะเสื่อมทันที สาม สัจธรรมของบุคคลผู้นั้นย่อมไม่บริสุทธิ์ สี่ เป็นผู้หลงคิดว่าตนเป็นผู้บรรลุสัจธรรม ห้า ไม่ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ หก ถ้าเป็นภิกษุต้องอาบัติเศร้าหมองอย่างใดอย่างหนึ่ง เจ็ด ถูกเบียดเบียนอย่างหนัก แปด เข้าถึงความเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่าน เก้า หลงตายอย่างขาดสติ สิบ เมื่อตายย่อมเข้าถึงอบาย ทุกขติวินิบาตนรก ผลแห่งการพูดเท็จยังให้ผลร้ายแรง ไม่ใช่กับพ่อแม่เท่านั้น หากเป็นผู้มีพระคุณที่มีบุญคุณด้วยแล้ว ก็จะมีผลเสียหายหนักไม่แพ้กัน โดยมีเรื่องเล่าที่เป็นอุทาหรณ์ ผลกรรมแห่งการโกหกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องการโกหกเพราะกลัวเสียทรัพย์กับผู้มีพระคุณ มีจักษุแพทย์หรือหมอรักษาดวงตาคนหนึ่ง ได้เดินทางท่องเที่ยวมารักษาคนตามหมู่บ้านต่างๆ ต่อมาคุณหมอคนนี้ได้พบอีกคนหนึ่งซึ่งเธอกำลังเจ็บป่วย ได้รับความทุกข์ทรมานจากโรคตาจนเกือบมองไม่เห็น หมอก็ได้ตรวจดูแล้วบอกว่า หมอพอจะรักษาให้หายเป็นปกติได้นะครับ ผู้หญิงคนนั้นได้ฟังก็มีความหวัง รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ตอบหมอว่า ถ้าคุณหมอรักษาดวงตาของดิฉันให้หาย และมองเห็นเป็นปกติได้ ดิฉันกับลูกชาย และลูกสาวจะยอมเป็นทาสรับใช้คุณหมอไปตลอดชีวิต คุณหมอจึงได้ลงมือรักษาอาการของผู้หญิงผู้นั้นอย่างเต็มความสามารถ และไม่นานดวงตาของนางก็หายเป็นปกติได้จริงๆ แต่พอนางหวนระลึกถึงคำพูดของตนได้ และกลัวว่าจะต้องเป็นทาสของคุณหมอไปตลอดชีวิต เมื่อคุณหมอกลับไปสอบถามอาการ ก็ดันโกหกอย่างร้ายแรงว่า คุณหมอคะ เมื่อก่อนดวงตาของดิฉัน ก็เจ็บปวดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่พอหยอดยาของคุณหมอแล้ว กลับเจ็บปวดมากกว่าเดิม ฝ่ายหมอผู้มากประสบการณ์ด้านการรักษา จึงรู้ทันทีว่าหญิงผู้นั้นโกหก ก็รู้สึกโกรธมาก เพราะตนเองก็ไม่ได้คิดจะถือสาอะไร เรื่องที่นางพูดจาสาบานนั้นไว้ ตั้งใจจะรักษาให้ตามสมควรเท่านั้น การพูดโกหกด้วยเหตุผลเช่นนี้ ถือเป็นการดูถูกและดูแคลนน้ำใจของเขามาก จึงลุแก่โทสะ ปรุงยาขนานใหม่ให้หญิงผู้นั้นใช้หยอดตา ซึ่งเมื่อนางใช้ยาขนานใหม่หยอดตาแล้ว ตาทั้งสองข้างก็บอดสนิททันที เรื่องนี้จึงเป็นตัวอย่างได้ดีว่า การพูดโกหกหลอกลวงผู้อื่น เป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์เกิดโทษ กับตัวเองได้มากมายเพียงใด และผลของการโกหกนั้น จะยังย้อนกลับมาทำร้ายคนใกล้ชิดอีกด้วย เพราะเมื่อหญิงคนนั้นตาบอด ก็ไม่มีโอกาสที่จะทำมาหาเลี้ยงชีพ เลี้ยงดูครอบครัวได้อีก ในกรณีที่คนคนหนึ่งชอบพูดโกหกเป็นนิสัย หากไปก่อกรรมเข้ากับผู้ที่เป็นพระอริยสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญสูงๆแล้ว ก็จะทำให้ยิ่งส่งผลร้ายแรงกับชีวิตได้อีกมากมาย ไม่ว่าการโกหกนั้นจะไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่ในฐานะคนที่ถูกกระทำคงรู้สึกไม่ดี หากได้รับรู้ความจริงภายหลัง ยิ่งเป็นการโกหกเพื่อหวังผลประโยชน์ส่วนตน กลบเกลื่อนความผิด และเพื่อล้อเล่นด้วยแล้ว ก็ยากที่จะให้อภัย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า คนเราจะโกหกไม่ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้กระทำ คิดให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะโกหกอะไรใคร เพราะบางทีผลลัพธ์ของมันอาจจะแย่กว่าการพูดความจริงก็ได้ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ให้คติธรรมคำสอนและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้นิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ